คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ดูกระดานครับดูกระดาน แป๊บเดียว
ตำตำอะไรบ่
เอาผมไป
เอ้ยคือหลายพวกเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก 6,000กัก
สุดยาง652
652อันนี้ยังไง
นี่62
62 อันนี้652โอเค
ก็
ส่วนโน้นใส่ผ้าปาก
ผ้าปากมัด
อืม
โอเค
เบิ้งเอี่ยวสาม เออตัวเดียวโอ้ย
653ป้าถือไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนทุนอะไร
กัก
652
กินกิน
ข้อยเห็นสามกับห้าละข้อย
นี่อันนี้นี่อันนี้
กินเบิดเลยค่ะสิ
เดี๋ยวข้อยเสียแค่653จักใบนะ
653
เนี่ยข้อยเสียแค่นี้แหละเนี่ย
นั่นแหละเสียแค่นั้นแหละ
65นี่ดิห้าใบ
65บ่มี
ใส่ เจ้าเบิ่งไฮโลซะก่อน
เอา 55ดิ
เออ
เจ้าเบิ่งไฮโลซะก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบ
โอเค
เออ
ข้อยเสีย10,000รวมทุน
เพราะว่ามันเป็นหกใช่ปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ้าเบิ่งไฮโลซะก่อนแม่เจ้มันออกอีหยัง
มันถ้าได้เลี้ยวมึง
เจ้าก็ตามความคิดเจ้าเด้ออันนั้นนะ 653อ่ะ
โอ้ยกับมือปอกเนาะตาเนี่ย
เพิ่นคิดว่า653เพิ่นลง653
เออ
เมื่อกี้ในใจก่อน
เพิ่นก็นึกว่ามันออกอีดี
แม่น
ใจก็เลิกไปเลยทีนี้
บ่มีรีโมทดอกเด้อไฮโล
นี่เลย
เรียบร้อยเต็งสี่
ยังอีกเลย
เอา
เต็งสี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งสี่กับหกสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่อยากก็เป็นสี่นี่
กับหกสี่ นี่ ตัวกับกับนี่ตรงนี้ละตัวหนึ่ง
เท่าไหร่วะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งห้ามันมา เท่าไหร่ เต็งห้า
ตัวละ5,000
เต็งยังไงเต็งสูงสิ
เท่าไหร่ เต็งสูงเท่าไหร่
10
10,000ตัวนี้หาไป 5,000นะหนึ่งสองสาม
กากหกห้า เอาอยู่แต่หาเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งสูง10,000มันบ่ เต็งหก เต็งห้ามาตัวหกสูง
ดาวไป
ก็หกห้ามาเต็ง
มันบอกเกินมาตีหก
ทายมัน
เอาเต็ม
นี่ดิบ่เกินหรอก
เอาเอี่ยวเอี่ยวสองตาเนี่ยครับเด้อ
เรียบร้อยตัวนึงแล้วนะ อีกตัวนึงโอ้ย
อืม
มาสิเต็งสี่ตีแรกก็ขึ้นมาตัวนี้
คืนบ้านไป
ผมมีทหารนี่เต็งสี่นี่
อืม
ได้เต็งสี่ขึ้นมาอยู่นี่
โอ้ยนะ
เต็งสูงบ่มีด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าจะเต็งสี่แต่ที่แรกล่ะ <laughs> ญาติมันหลุดอีหลี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย ว่าที่เอียวเอียวสองเนี่ยเจ้ามือเตียเตียได้เนี่ย
อืม
นี่ได้กินเสียดิ
กินแล้วเจ้าแล้วเสียทุน
เจ้ามือเตียเตีย
คอยแล้วเสียเสียจะหมื่นเดียว หมื่นหนึ่ง
จากน้ำเจ้าแล้วข่อยก็ยังได้ขึ้นอยู่
20,000เสีย30,000
ข่อยเอาเต็งสูงเจ้าไป มาใส่สี่ เต็งหาเจ้าเต็งหาเต็งบ่มีหาจ้ะ
แต่มึงว่าสิขายซีนะว่าสันแตกเดียวนี่เนี่ยอ้าว
อย่าหยามเด้ออย่าหยามเด้อ อย่าหยามเด้อ
นะ
เรียบร้อยเอาละบาดนี้
บาทนี้ได้ว่าจะสิตาย
ว่าย่านได้เม็ดนะ
เอ้ย
โอ้คันนี้
นี่คือเอา
คันนี้มันคือเลียดรอดได้อยู่นะ
นี่ได้ว่าจะสิตาย
เต็งได้เท่าไหร่ท่านละ
อ่า เต็ง20,000
20,000เต็มเปี้ย สี่ต่ำ
เดี๋ยวที่เราก็แยกแบบ
โอ้ งานนี้มาแล้วกัน หัวใจตรงกัน
ใจตรงกัน
อืม
ตรงกันแบบไหนเนาะคุณนะอ๋อ
อีหยัง
ตรงกันนั่นเลยคือ
เต็งสอง
ตรงกันทั้งหลายนะ
เต็งสองหรือกักสองต่ำ
กับสองต่ำ
กักสี่ต่ำ
ตดสอง
นี่เนาะ ห้าใบ
ห้าสอง
สี่เลย
อ๋อ
สี่ตัวนึงสี่สี่อย่างตัวนึง อ่ะเบิ้ง
นี่เหรอ
เปิด
เรียบร้อยแล้วเจ้า
นั่นไง
เอาละสี่ต่ำเต็มไปว่าพัน
ว่าสิไปซียังดีกี่ดีตัวนี้
เรียบร้อยสอง เต็ง
สองต่ำ
เต็งสองว่าแม่นบ่กักบ่
กับ
กักโอเคเดี๋ยวค่อยขึ้นให้นี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตดสองต่ำ แล้วก็ต่ำหมื่นหนึ่ง
สองต่ำบ่มี
สิบ
ตดบ่มี
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
บอกอะไรตะกัก
อันนี้
20,000
ต่ำกว่า 10,000
อันนี้ขึ้นไปเอาที่ขึ้นไปกัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้อิหยังของเทียอะไร
ต่ำกว่า
สิบ
ต่ำเอานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เท่าไหร่
10,000
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแพ้ใน20,000เดี๋ยวได้
หืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันเต็งไอซีนั่นเนาะ สี่ต่ำ
แปดเก้าสิบ11 12เอาไป
โอ้
สี่ตั้มมาไป
เมื่อกี้
เดี๋ยวเต็มที่20,000บ่
สี่ สี่สามสิบสอง 12,000 20,000
โอ้สี่คือยังอยู่สองสาม
เต็มที่กักพอดีละ
เดี๋ยวจะขึ้นมาโตได้กี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันสิพาจะปี มันมีเงินเอาประกันให้จะได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้แต่มือ เอาว่าเป็นหยัง เสียงติดเดี่ยวเลย สี่มันยังอยู่ดีตัวนี้ นี่
เรียบร้อย
เอาลงเหรอ
เอาอยู่บ่นี่
เอา
เต็งสี่คือเก่าหั่นแหละ
ข่อยก็ว่าข่อยมั่นใจเลยนะว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12ที่นี้ไปใส่ <laughs> หนึ่งสอง
เอาหาตำเลย
สามสี่ห้า
ห้าต่ำ
ใส่เน้นๆ
ใส่แน่ๆ
งาม งาม
อ่ะพอ
อีหยังนี่หาต่ำเท่าไหร่นี่
หาตำ
ห้าใบ
หาไป
หาสองไหม ห้าใบอีก อันนี้อีกห้าใบ รู้เรื่องคันออกหาสามสองเนี่ยข่อยจ่ายเต็มเลย
พอ
เอามาเอา
เอามากางหาซองดีกว่า
กาขาสอง
หาสองมานี่ กักสองต่ำเนี่ย
ไป
หน้ากลมๆ สอง โอ้ยโดนหาสองเลยข่อย อ๋อสี่ ดีมันบ่ต่ำ
เอ้ยอันนี้กินได้เนี่ยอันนี้กินได้เนี่ย
<laughs>
อะไรก็
กินได้เนี่ยเอาขึ้นบ้านไปด้วยกัน
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว ข่อยลง
52ห้าใบห้าต่ำห้าใบไม่มีต่ำ
ใจกันเป็นแผลไป
ลง 11
เดี๋ยว
หายกันตัวน่ะ
ที่แรกข่อยเต็งสี่เนาะ
ข่อยเอามาใส่หาสอง
นี่อันนี้ข่อยกักข่อยได้เด้อไอ้เต็งสี่เจ้าไปใส่ก่อนใส่ก่อน
เป็นสิ
มาใส่
ราคาสอง
หาสองบ่ได้กัน
กากหาสอง
ว่า
เออ
ก็ซ้ำก็ได้แต่ทุนคืน
ด้วยกัน
เออ
โอ้ยเสียกำไร
ข่อยก็ได้แต่ก็ข่อยที่หาสองหาใบ
หาสองข่อยเสียหาสองเจ้าอีก โอ้ใบมาข่อยไปเสียแต่ไอ้ต้นเจ้าหาสองอีก ข่อยจะขาดทุนติบัดนี้หนึ่งสอง
ขาดทุนแล้ว
สามสี่ห้า
เจ้าน่ะเสียทุนเจ้าน่ะ
ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ไปมาข่อยเสียให้ยายเจเลย
โอเค
เสียทุนเจ้าของกันละ
แม่นเอามาเต็งสี่ข่อยก็สิได้นำเจ้ามืออยู่
เอาแม่นี่ละ
กักแค่หยังสองตามบ่
เอา
เต็งสี่คือเอาอะหนึ่งสองสาม
มันจะยังอีกอยู่อ่ะสี่ข่อยก็ว่ามันบ่ยังอยู่มันคือยังวะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดสอง บ่ไปใช้แล้ว เต็งอยู่แต่สี่นี่
เอาห้าต่ำ
มันคือหลายบ่ แฮงบ่ ฮะ หาต่ำนี่ ใส่หาสี่อีกคือเก่าเด้อ หาสี่ข่อยเลยลงบ่ให้
โลกบ่จะไม่ได้โลกอยู่เขาก็เต็งสี่นี่
ฮะ
ก่อนเดียวนี่เต็งสี่
หาสี่ข่อยไปเลยลงติ
บ่
บ่
เก็บก่อน
บ่มี
ใส่แต่สี่ต่ำเนาะ หาสี่สี่สอง ต้องมีสี่ล่ะ
นี่ยังไงค่าขาสามหมด
ก็หาสาม
เต็งสี่วัน
เต็งสี่คือเก่านี่แหละ
ไปเปิด
ทั้งหมด
เอาเบิ่งเด้อ
ทั้งหมดอยู่ที่เดิมห้ามาก่อนเลย
สี่
สี่
เอาเต็มข่อยละบาทนี่
ทั้งหมด
เอาละยายเจเจ้า
ไม่หา
โดนโลด
เจ้าสี่ไปติ
เอาสี่ยังอยู่แต่สี่ยังอยู่แต่
มีห้าดอก
นี่
เรียบร้อยโลดเจ้าวัน
ปากกาหาสามบ่ลูกกระตุก
กักหาสามเดี๋ยวข่อยคืนให้ดอก
อืม
เจ้าเอาเต็งซี่ข่อยไปอ่ะ20,000อ่ะ
เอา10,000เอาไป20,000
ก็ต้อง20,000แล้วขอประกาศหาสาม
อันนี้อย่างนี้
เอาเต็งสี่เด้20,000
อ๋อ20,000เนี่ยคือ
10,000เอาอันนี้มัน10,000ค่อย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 เรียกว่าคุยกันไป
บ่ เจ้ากักหาสามหมื่นหนึ่งบ่เจ๊
เอ้าของเจ้าหันตัวเต็งสี่
บ่นี่กักหาสามหมื่นหนึ่งแมันบ่
เออ
จาก 30,000ยังงงเลยยังงงเลย
โอเค บ่ข่อยก็เอาตัวของเจ้ล่ะมาใส่เต็งสี่ คันว่า10,000ก็คือว่าได้20,000
เอา8,000เอาไปสี่ตำ
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เงินจะจักเท่าไหร่ ข้อยก็บ่ได้นับหมื่นหนึ่งบ่ได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ ที่ตำเลยมันบ่เนี่ยจ่ายมันบ่เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็บอกเอาสี่ตามอยู่ในภาษาขึ้นมาใส่ ห้าสามสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็สิได้อายุ 532เลย
เอาไปสี่สอง
ห้านี่มันบ่มาอีดีนะ
โอ้สี่โอ
เดี๋ยว เต็งสี่ข่อย20,000
เอ้าก็ต้องเต็งสี่แล้วขอไปใส่หากลางหาสาม
เป็นบ้าบ่ข่อยเต็ง20,000
จะเต็ง20,000
ข่อยเต็ง20,000
ขอไปใส่กลางหาสามประตูไปใส่
เจ้าเอา
เอาเจ้ามาคือว่าหมื่นเดียวเจ้
เจ้าเอาตัวเต็งสี่ มาเต็งห้า
เออ
อ่า
ขึ้นเท่าไหร่
อ่า
บาดนี้คันข่อยได้20,000ข่อยตีขึ้นนี่หมื่นหนึ่งข่อยได้30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยเต็ง20,000เจ้เจ้านับสักวันยามข่อยลงอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
ว่าแม่นว่าสิเอาอิหยัง
16 17 18 19 20 เอ้า
นี่หมื่นเดียว ข่อยเต็ง 20,000
30,000
เออ
อืม
เพราะว่าข่อยได้40,000ข่อยตีหาสามเจ้าออก10,000
ถือว่าถือกันว่าสอง
ถือบ่ถือบ่ถือ
อย่าเถียงกันเด้อ
อืมอย่าถือกัน
มันยังอีดีบ่สี่นี่โอ้สี่มันยัง
ว่าเต็งอีก
เบิ่ง
อีดีบ่
คือเอา
แน่มีแต่สี่เต็งมีแต่สี่ดิล่ะ
สี่บ่
ว่าก็เต็งเจ้ายักษ์เจ้าก็โดนอีกแหละ
ป่ะ อืม
สี่มันยังอีดีเลย
อันนี้เดี๋ยวก็สานี้เขาบ่มีตาได้เจ้าหั่น
สี่สามตาสี่ตาแล้วกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เจ้าเต็งเท่าไหร่แล้วนะ
สิหนี้หรือบ่หนี้ มื้อหนึ่ง
เต็ง10,000เอาในนี่20,000ข่อยเอาซ้ำข่อยเอาออก10,000เด้อ
กินได้ตาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินบานที่อยากจ้ะ
เดี๋ยว ตัวที่ข่อยสิเอา
อย่าต่ำจังไว้
10,000
ว่าใส่4 5 6แค่นั้นจ้ะ
สิบไปเลย
ได้สี่ห้าหกมันบ่ ได้เล่น ได้เล่น
ตัวสี่อันตรายว่านำ
นี่ข่อยเอาแต่หกห้าเลยล่ะ ใส่ต่ำสาม นอกนั้นอยู่คือเก่า
เอาอีกว่า
เปิดสิ
อ่า
เปิด
ว่าแตะมือแยกเลย
ห้า สี่ละสี่สองเม็ดเอาละ
นั่นแหละ
เออซียังอีหลีตัวนี้นะ
สี่นี่อันตราย
สองเม็ดสี่ห้า
ห้าสี่
เออ
หกเจ้าเท่าไหร่ก่อนฮะ
สี่ห้าหก10ใบจังวะ
สิไปโอเครู้เรื่องเดี๋ยวข่อยจ่าย
ตายเห็นไหม
อ่า
อันนี้ห้าใบ
อืม
ห้าสี่สิบวันนี้ไปใส่
แรงขนาดด้วย โอ
อยู่ติ้
ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
โอเค
25
20,000
20,000 40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
40,000 รวมทุน
12 13 14 15 16 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หนึ่งสองสาม
เอา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราได้คนละ30,000เนาะ30,000ข่อยเสียนี่20,000รวมทุนเอาจะเอาไป50,000เลย ตามที่จริงเจ้าได้30,000ได้ของข่อยอีก20,000เป็น50,000ข่อยได้ขึ้นแค่หมื่นเดียว
อื
ได้50,000 นะครับ
ม
เออไปมาเหลือแค่ทุนอดหลอด
สี่ก็เป็นยังอยู่แต่
ไปมากันแล้วเท่าทุน
เต็มหาเต็มแหม
อื
ไปแล้วเว้ย
ไประยะระยะเนี่ย
ม มันคือบ่ยัง
เต็งหาว่าหั่น
มันก็ได้ อืม
ยังว่ะเนี่ยตาเนี่ย
มันคือสิยัง
หนึ่งสองสามสี่
ยังคือเก่าหนึ่งสองสาม
ยังตั้งสองก้อนว่าหั่นนี่โอ
สี่ห้าหก
หนึ่งสอ้
ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
งสามสี่
ติดน้ำลายไปบ่ลูกค้านี่ไหม
11 เอ็ดสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขย่าค่อยๆเองเนาะ
เก้าสิบ
เจ๊ลงใส่เจ๊
ฮะ สี่สี่นี่แหละ
สี่จากหมื่น
40,000
จะมือเสียเป็น
ขอลงคนละหมื่นเอามาโหลด
จะมือเสียเป็นแสนเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปเสีย
มี10,000เอาออกนี่20,000นี่
อืม โอ้สิยังอีกอยู่
ห้าสี่
หาซี่จังไหน ตัวหกซี่ก็ว่าหาซี่
หนึ่งสองสามสี่
มาแล้วบอก
อยู่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเลย
เอาสามสี่ห้านี่
สามสี่ห้า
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 สี่ห้าหกเลย
อืม
บ่ต่างกันหรอก
เออ
มาไปโหลด
ต่างกันน้อยหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซ้ำนี่ก็แยกกันเนาะ
สี่สอง
สามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
สี่ตาม
คาน เออคานมันสี่บ่สูง ซ้ำนั่นล่ะ
ว่าบ่ดอก
10,000นั่นน่ะ
อาจจะบ่ได้เต็งสี่ดิ
เอ้าก็เต็งน้ำกันเด้คนละหมื่น
โอ้
อย่าว่าเจะเต็ง10,000ข่อยก็เต็ง10,000
อ่า
เที่ยวหก
อืม
เอาแต่ตัวนี้ ไปสี่สาม
อืม
ไปไปเลยดูสิ
อ๋อ
ใครจะแม่
อ่ะมันจะมีสี่ตานี่จะมือกัน
เริ่มเตะเริ่มตัวหกหา
เออ
มึงเนี่ย
จะมือกันนี้อาลาดมันเดียว
หามาแล้วครับ
โอ้ยหาหกโดนแล้วข่อย
เนาะ
หกมาแล้วครับโอ้ยเขาว่าเขาเริ่มต้นนี่
อืม โอ
โอ้ย้ต้นอิหยังนี่เด็กข่อยเอามา
ย
หกหาเหรอ
หาใบเออ
เออแม่น
กินได้เนี่ย
ข่อยเสีย
ว่าเขาดิ
กินได้เนี่ยกินได้เนี่ย
โอ
มันมีสี่
กินได้เนี่ย้ จ่ายแพ้เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่มีสี่ ข่อยเสียหกหาเจอีก
แปดเก้าสิบ
หาไป
เออ
15ใบอันนี้ 20,000มันบ่เนี่ย
15ใบ
สี่บ่เหลือเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปเจียเจีย
หนีไปอีหลีตาเนี่ย
อ่า ไปกิน
นี่แต่แล้วเนาะ
อืม
เสียให้เจหาใบเนาะ30,000 เนาะรวมเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ๊
โอเค
25,000
ต่อไปที่10จ้ะ
โดนเต็มเต็มเลย
นี่สี่ไปหาหาก็หกหนึ่งสองสาม สี่ห้า
อืม อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบจะสิไปจากจักอย่าง
อืม แห้งน่ะบ่ตะกี้ค่อยบัดนี้เริ่มเขย่าแห้งแล้วก็หนีต่อ
นะ
นี่เหรอ
แม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ก็มาหก
ว่ามัน
เจ็ด
คนนี้สิ
แปดเก้าสิบ11
ว่ามันจะมือตกใจวะ
12
นี่ก็สิมาหกหาว่าสินะ
ว่ามันจะมือ ตกใจวะ
เต็งหกบ่เจ๊
อืม
เจ้าเต็งหกข้อยเต็งห้า
เจ้าเด่นๆนี่
ห้าสอง เต็งหกวะนี่
อืม
ยืดเท่าไหร่เนี่ยเจ๊
10,000
มันนึงเนาะ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่น
อืม
อืม
เอาอยู่นี่แหละ
อืม
เหลือ 5,000ยังหาสอง
อืม
เนาะ
เดี๋ยวไป
ห้าใบวะเดี๋ยวนับเบิ่งดู
สี่ห้าหก
นับเบิ่งดูจักใบ
ห้าใบ
หาไป
อืม
เป็นหกใบ
อืม
อืม
อ่ะสี่ห้าหก
อ่ะเบิ่งได้บัดนะ
ทั้งหมดพาปากเต็งต่ำ
สอง สี่ ห้าเอา
หก เออ
ถือห้าสอง้
โอ
ห้าสองเต็งห้า
ย
ยังดีมีสี่หา
<coughs> เอาละ
ยังมาเจออยู่เนาะเออ
เออ
อันนี้ห้าหกใบ
ยังดีมีสี่หา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
วนไปวนมาก็อยู่ตัวเก่านี่แหละ
หาของข่อยบ่
อันนี้ห้าใบ
อืม
สี่หาของข่อยให้สี่ของข่อย
10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
นี่ของเจ๊ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ 25เอาไป
โอเค ถูกต้อง
อันนี้เท่าไหรเนี่ย
20,000
20,000
ไปบ่ไกลว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีก1,000
อีก10ป่ะ
อ๋อโอ้
เจ๊หาสองมา
หนึ่งสองสามสี่
กระเป๋าขาดแล้ว
ห้าใบ
ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
11 เสียเงินตัวนี้
ที่ไปเสียเงินน่ะติดมีสี่เนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
11เสียเงินอีดีตัวนี้
เห็นสี่กับสองเราคอยเบิดรุ่นละหามาเซย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อะไรแล้วเหรอ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอาเต็ง30,000รวมทุน
โอเค
โอ้ย11เสียเงิน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
11เสียเงิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสาม หนึ่งสามสี่
เก้าสิบ11 12
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
เต็งหากันนะ หามาอีกคือเก่าละ
เต็งหาดิเต็งหมื่น20,000
20,000
กักสี่ตามบ่
กักสี่ตามบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเอ้าหกใบห้าสอง
เต็งสี่
สี่
อืม
บ่เอาหรอก อันตรายสี่
นิ่งหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งหาก่อน
นี่
หาสองหาพันดิ บ่ดอกว่ะ แค่นี้แหละ
เต็งต่ำบ่
เต็งหาเต็งหาน้ำมันใส่สียาวเด้อ
อือฮะ
อหย่างเต็งหามาใส่สี่เอียว
บ่หาสองหาเอามาใส่สียาว
เอาเอาไป
อ๋อ
โอเค
เจ้ามือกับงงน้ำอยู่เด้
เออบางทีก็บอกถือทีก็บอกผิด
อันนี้ เต็งต่ำจะหาพันเนาะใส่ตำเอียว
อืม อืม
สี่เอียวบ่ลงทุน
อืม
มาใส่ตำเอียวหมดเลย
ไปเปิดดูสิ มีสี่แหละ
สี่อีดี สี่หาเอียวโอ้ยโดนสี่เอียวตีข่อย
สี่ห้า
เออบ่มีความหวังสิจับ
เอ
เรียบร้อย
บัตรนี่
อ
บ่มีบอลจับ
สี่ยาว
บ่มีความหวังสิจับบัตร
ข่อยโดนสี่เอียว
บาทที่นี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กักสี่ตามอีก 20,000 บ่
เจ้าบ่ได้หยังหรอกกลางสี่ต่ำอะ
แปดเก้าสิบ 11
ก็บ่ได้ยังกลับไปเลย
เจ้าเต็งหาข่อยมา
เออ
ข่อยได้เสียสี่เอียวให้เจ้า
เจ้าที่สิเสียให้ไป
เอามาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เท่าไหร่ก่อน
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22อ่ะ
11,000ได้22,000
นี่ก็เนี่ย
เจ้าขึ้นไปเลยเขาจะเอาเองว่าท่าน
20,000
20,000 เดี๋ยวจ่ายคนละแปดเพราะของเพิ่นน่ะนะนี่ของข่อยจ่าย20,000ข่อยซะก่อน
30,000
เพราะเพิ่นเอาจากเต็งห้ามาใส่กาสีดำอันเป็นของข่อยแล้วนี่เจ้าบ่ได้หยังได้เจ็ดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้อยู่ห่างอยู่แล้ว
อืม
เก้าสิบอ่ะถึงสี่ หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปหนึ่งใบ หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปอีกหนึ่งใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12ครบ
ครบ บาดนี้จะจ่ายหาตามเขามา
หาตำใส่ละสี่เอียว
โอ้
ว่ากูจ่ายตามมาซื่อๆนี่เด้หาใบ แล้วก็ใส่ตามเดียว
ตำห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
อืม
นี่ตำอันนี้สี่เอียว
สี่เดียวหาใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
โอเค
เออห้าสี่เอี่ยวถือคักถือแน่บ่มีคนมอง
ถือค่ะตัว ถือคักถือแน่
บ่มีคนมองสิจับเว้ย
เห็นสี่ก้อนหมูแล้ว เรียบร้อยแล้วเจมีหลุนก้อนหมูเลย
อืม
เอาที่นี่